เอาเพื่อนมันบอกว่าตอน อยู่ม.3นะมันเล่นฟุตบอลด้วยกัน แต่วันที่มันเกณฑ์ทหารน่ะมันมา
เรามีหน้าที่ดูอย่างเดียว
น้องงานเราเป็นผู้ใจบุญจริงๆเราขอเขา
เปลี่ยนคนละคนเลย
โอ้ป่าบ้าน
พี่พงษ์หาถุงมาใส่แล้ว เขาไม่เห็นต้องเองเดินไปฝั่ง
แน่แน่จะแอบหลานด้วยนะดูหลานด้วยครับ
ใส่ปากเลยนะ
ใจบุญค่ะใจบุญเป็นคนใจบุญค่ะ
ขนมปังอย่างหอม
กินได้ ชิ้นเล็กๆครับชิ้นเล็กๆ
ใส่สองอันสมมติสองอันเลยเนาะ
รวยๆเฮงๆถูกหวย
มันไม่ถูกแล้วเดแบงค์
ไม่ทันแล้ว
โชคมานะแบงค์
สาธุครับ
ให้ได้รอบหน้านะแบงค์นะ
เลี้ยงตัน อะไรนะเอาทุกอย่าง
ครับที่บ้าน บ้านเนินน้ำนะครับอำเภอ Kabinburi จังหวัดสระแก้วนะครับ 16 ตุลาคม67ครับ โอ้
ใครล่ะ
พี่โกงอ่ะ
มันกระเด็นน้ำนะครับ โอ้
แย่งกันใช่ไหม ถ่ายรูปให้หน่อยค่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าแย่งแย่งกันเหยียบ
ตอน กีฬาที่ซื้อมา
ปลาตัวใหญ่กิน
ยังแก่ไม่พอ
ไม่ทันปลาตะเพียนปลาตะเพียนไวกว่า